ครับต่อไปขอเชิญคุณรำพูล ตันติวณิชชานนท์
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางรำพูลตันติวณิชชานนท์สสเขต 9 อุบลนะคะอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทลิกอำเภอสิรินธรเฉพาะตำบลนนก่อพรรคไทยสร้างไทยท่านประธานคะ จากเหตุการณ์ปะทะ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งนายทหารกล้าทุกนายที่ออกปฏิบัติหน้าที่ชาวบ้านต้องอพยพจากบ้านเรือนออกจากหมู่บ้านหนีภัยโดยไม่ได้รับอะไรจาก หมู่บ้านเลยนะคะออกโดย เอาชีวิตอย่างเดียวค่ะไปอยู่ไหนไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนวัดและบ้านญาติ ในเขตอำเภอใกล้เคียงศูนย์พักพิงหลายศูนย์ที่ให้การดูแลพี่น้องที่อพยพไปยังขาดอาหารสดขาดเสื้อผ้าขาดเครื่องนอนยารักษาโรคและสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันสิ่งของที่รับบริจาคส่วนมากก็จะได้จากเอกชนมูลนิธิกำนันผู้ใหญ่บ้านขึ้นหอกระจายข่าวรับบริจาคจากพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนำไปมอบให้ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่อพยพมานะคะอันนี้ก็คือความจริงที่เป็นอยู่นะคะ ชาวบ้านขาดมากที่สุดก็คืออาหารสดที่จะประกอบอาหารเช้าเที่ยงเย็นนะคะคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะท่านประธาน องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลอบททุกอบทก็ดูแลพี่น้องเป็นอย่างดีค่ะหมู่บ้านชายแดนที่มีผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดชรบอยู่เคียงข้างเข้าเวรเฝ้าเรือนรักษาความปลอดภัยรักษาทรัพย์สินให้พี่น้องตามหมู่บ้านตลอด 24 ชั่วโมงคนเหล่านี้ไม่ได้อพยพไปเลยไหนเลยนะคะดิฉันได้ลงไปเยี่ยม ให้กำลังใจและมอบสิ่งของให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ศูนย์พักพิงหลายศูนย์นะคะเป็นพวกอาหารสดไข่มาม่าแล้วก็ได้พบผู้นำฝากถึงรัฐบาลค่ะท่านประธานผู้นำต้องการ 1. โครงการ1หมู่บ้าน1บังเกอร์ค่ะเพราะว่าตามตะเข็บชายแดนนี่อันตรายมากนะคะ หลุมหลบภัยในสถานศึกษานักเรียนและคุณครูจะได้ปลอดภัย1หมู่บ้าน1ชุดกล้องวงจรปิด ไฟฟ้าส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์ตามมุมมืดในหมู่บ้านชุดชรบชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านต้องเข้าเวรยามไม่ได้อพยพไปไหนนะคะเสียสละตลอด 24 ชั่วโมงทำงานด้วยหัวใจด้วยความรักชาติรักแผ่นดินขอฝากค่ะ ชุดชรบใส่ปฏิบัติหน้าที่ทุกนายนะคะแล้วก็ขอค่าตอบแทนให้ชรบผู้เสียสละอย่างน้อยเดือนละ 1,000 บาทเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานค่ะขอให้รัฐบาลชดเชยเยียวยาหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบชาวบ้านต้องอพยพจากหมู่บ้านหลายวันขาดรายได้ค่ะท่านประธานไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงดูครอบครัวไม่ได้กรีดยางพารานะคะไม่ได้ไปรับจ้างไม่ได้ประกอบอาชีพจนอยู่แล้วยิ่งจนไปอีกค่ะเรามาช่วยกันต่อลมหายใจให้พี่น้องที่อยู่ชายแดนด้วยนะคะท่านประธานชดเชยค่ารายได้ที่สูญเสียไป ขอค่าเยียวยาจิตใจรายได้ที่หายไปนะคะ 30,000 บาทต่อครอบครัวค่ะท่านประธาน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ราษฎรที่อพยพหนีภัยสงครามในครั้งนี้นะคะ สุดท้ายดิฉันขอสดุดีทหารกล้าทุกนายที่ยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทยไว้ด้วยชีวิต ขอกราบขอบคุณจากหัวใจคนไทยที่อยู่แนวหลังค่ะ ขอบคุณค่ะท่านประธาน